ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับในระบบ AHC นะครับของรถคันนี้ว่ายังทำงานได้สมบูรณ์ไหมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันกับรถ lx สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับในระบบช่วงล่างของคันนี้นะครับ ระบบ AHC นะครับว่ายังทำงานได้สมบูรณ์ไหมนะครับ ในรถ Lexus LX สี่เจ็ดศูนย์ คันนี้นะครับก็จะมีระบบ AHC ในการปรับสูงต่ำปรับแข็งอ่อนได้นะครับของช่วงล่างของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบของคันนี้นะครับยังสมบูรณ์ไหมนะครับ อันนี้เราก็อยู่ข้างในตัวรถกันนะครับผมก็หน้าเรือนไมล์นะครับก็จะมีบอกสถานะของระบบ AHC นะครับ High Control นะครับว่ารถเราอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่ง N ก็คือตรงกลางนะครับผมรถคันนี้สามารถยกสูงหรือลดลงให้ต่ำลงได้นะครับผมโดยนะครับสวิตช์การควบคุมนะครับก็จะอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็เอาไว้ปรับแข็งอ่อนนะครับ Comfort Sport นะครับส่วนยกสูงต่ำก็คือบังคับจากปุ่มนี้นะครับ โดยเราก็หยุดรถให้นิ่งก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกียร์ P นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบกันดูนะครับว่ายกขึ้นลงเดี๋ยวจะให้ดูจากข้างนอกนะครับ เวลารถยกขึ้นและยกลงนะครับ ตอนนี้นะครับก็เราก็จะกด ขึ้นนะครับ ลองดูกันนะครับว่า รถจะยกขึ้นไหมเดี๋ยวจะให้ดูภาพจากมุมกล้องด้านนอกนะครับผม ดูจากเรือนไมล์นะครับ ก็จะกระพริบอยู่ตรงไฮนะครับ รถก็จะค่อยๆยกขึ้นนะครับ ตอนนี้ที่นั่งอยู่จากภายในก็รู้สึกแล้วนะครับ ว่ารถมีการยกตัวขึ้นนะครับผม ถ้าไฟสถานะนิ่งแล้วนะครับ ก็คือยกขึ้นอยู่ในตำแหน่งไฮเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับรถก็อยู่ในตำแหน่ง High นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับลงในตำแหน่ง Low ให้ดูนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดสวิตช์นะครับ ตรงคอนโซลกลางนะครับ เลื่อนนะครับ ลงมาที่ Low เลยนะครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับ เดี๋ยวเราดูจากภายนอกนะครับ ว่าตัวรถก็จะค่อยๆลงนะครับ มาในตำแหน่ง Low นะครับ เมื่อสถานะไฟหยุดกระพริบนะครับ จึงเป็นอันว่ารถลงมาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับผม รถอยู่ในตำแหน่ง Low แล้วนะครับ เดี๋ยวดูจากภายนอกกันนะครับ นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาตำแหน่ง N นะครับ หรือว่าตรงกลางนะครับ ในการขับใช้งานปกตินะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็กดขึ้นหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะกระพริบที่ตำแหน่ง N นะครับ รถก็จะค่อยๆยกขึ้นนะครับ เมื่อไฟหยุดเป็นอันเสร็จนะครับ ตอนนี้รถก็กำลังยกขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ไฟหยุดนิ่งแล้วนะครับ เป็นอันว่ารถอยู่ในตำแหน่ง N เรียบร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับแข็งปรับอ่อนนะครับ ก็ปรับได้ระหว่างขับขี่เลยนะครับ ระหว่าง Comfort กับ Sport นะครับ ให้รถนิ่มนวลขึ้นหรือเมื่อใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับ ก็ปรับมาที่ Sport นะครับ รถก็จะโคลงตัวน้อยลงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในช่วงล่าง AHC ของ LX สี่เจ็ดศูนย์ คันนี้ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็ทดสอบให้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับระบบ AHC นะครับ การยกขึ้นยกลงนะครับของรถคันนี้นะครับทำงานสมบูรณ์นะครับผม ก็ใครสนใจ Lexus LX สี่เจ็ดศูนย์ คันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าสนใจจริงๆก็โทรมาต่อรองกันได้นะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับได้เลยนะครับผม คันนี้ก็สวยงามจริงๆนะครับ จากที่ผมดูที่ได้ดูมาหลายๆคันนะครับ ภายในอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็สนใจลองเข้ามาชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ